สวัสดีค่ะ
ใหญ่ใหญ่
ชาแนลบ้านสองนะคะวันนี้มาประเดิมนะคะ
อ๋อลูกชิ้นที่ที่ที่งานในงานกาชาติจังหวัดใช่ไหมก้อนก้อนเท่ากำปั้นใช่ไหม
เราใส่ถ้วยเล็กให้ ก่อนที่เราจะขาย น้ำแดงมายังน้ำแดง น้ำแดงมาหรือยังต้องให้ปูดำก่อน
ป้าก็จะทำไปถวายปู่ ปู่ดำนะ
เพราะอยู่ตรงนี้มันจะต้องได้ทานก่อน
อืมถวายสารปู่ดำ
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือไปเอาน้ำแดงนี่นะนะ
เอาเลือกเอาชัยเอาน้ำแดงมาก่อนเดี๋ยวถ้วยเล็ก เอาถั่วถั่วตำถั่วกันนะ
นี่กำลังจะตำอยู่จะเอาให้ดู
เอาซื้อมาแล้วถั่ว
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตัก
ช้อนช้อนตรงนี้มันมีเราจะมีช้อนเล็ก
ตัวเล็กอยู่โน่นหมด
ช้อนเล็กไปโน่นหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาช้อนเล็กมา
ช้อนอยู่ในโน่นหมดปะ
โอ้โหหอมมากเลย
อื มสุดยอด
เป็นไงอะ
อืม
สุดยอดเดือดแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้คั่วเองเปล่า
ซื้อมาแต่เราตำเองเขา
แล้วจะมีต้องมีที่วางฝาด้วยนะ
ยอดเลย
เส้นเหนียวนุ่มทุกคน ลวกแป๊บเดียว นิ่ม
พอไหมคะ
ต้องมีที่วางถ้วย ถ้วยต้องวางตรงโน้นนะ ถ้วยต้องวางข้างหน้า แบบนี้ ยิงตู้มันต้องมาตรงนี้เนาะถ้วยวางตรงนี้ข้างหน้าถึงจะถูก
เรียบร้อย
เดี๋ยวก็จัดใหม่แล้วกัน
โอ้ยเรื่องมันเป็นแบบนี้เหรอแต่ต้องมาขยำใบตะไคร้หน่อยนะ
โอ้โฮ น้ำซุปหอมมากเลย
หอมมากน้ำซุปอ่ะ
หอมแล้วเนาะ
อืม หอมไปถึงร้านน้ำแข็งไสเลยเด้อป้า
หอมมาก อืม
หอมไปถึงร้านน้ำแข็งไสว่าเอ๊ะน้ำ
หอมไปถึงลานปู่เลยเมื่อเช้า
ส
ใช่ค่ะ
หอมถึงร้านปูเลย
อืมพ่อฟื้นบอกโอ้หอมก๋วยเตี๋ยว
คือคือว่า เอ๊ะ ทำไม ว่าแล้วกลิ่นอะไร
ช้อน
มันไปถึง
อ้าวลืมอะไรอีกแล้ว ลืมที่คีบไปนี่อีกแล้ว เนื้อหมูจริงๆถ้าเรา
เอาช้อนตักเลย
ถ้าอยากทำให้มันให้มันนุ่มแล้วก็ปูตรงนี้เราใส่เนื้อไหมใส่เนาะใส่ให้กันก็จะบ้านปกติเนื้อจะลวกนี่เลยลวกนี่
ลวกนี่ลวกนี่เลย
ลวกนี่ได้เลยโอเคทดสอบทดสอบเพราะวันนั้นไปบ้านลวกตรงนี้ไงจะถามแกดู
ถ้าเป็นผักเราค่อยลวกซุป
อืมเพราะน้ำมันจะขุ่นถ้าเราเลือกเนี่ยตรงนั้น
อืมไปถวายปู่ดำก่อนนะคะ
พัทยา
บังเอิญมาก
โอ้โฮสูตรลับเหรอคะ?
เขาบอกว่าเอชีบอกว่าบางทีมันไม่ไม่ไม่ใช่ความบังเอิญนะ มันเป็นเขาเรียกว่าบุญสมพงษ์
อืม
บุญสัมพันธ์
อืมอืม
ทำให้ได้มา นี่ให้ให้ไหว้ก่อนนะไหว้ก่อน น้ำแดงมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
เธอเธอเธอจะเป็นคนปรุงให้ไหม
ครับ
อืม
อืม
ให้เพื่อนชิมรสชาติปกติ
น้ำลายไหลเลยนะทุกคน
หอมมากเลยน้ำอ่ะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเราอ่ะเราเราไม่ได้กินอะไรเลยเมื่อเช้านี้เราก็เลยหอมไม่ใช่
ขนาดเราไม่ได้ทานด้วยนะ เรายังบอกว่าโอ้โฮ
มันอร่อยจริงๆทุกคน
กลิ่น
เดี๋ยวปรุงก่อนแล้วก็ไป
จะปรุงไปให้ปู่
อืม ไปไปนู้นไปนู้น
เดี๋ยวป้าไปให้เอง
ไปนู้น ไปนู้น
ค่ะ พี่เสือจะเป็นคนปรุงนะคะ
เดี๋ยวต้องมีกระดาษ เขียนโน้ตด้วยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็มี มีแบบเสียบ
เดี๋ยวเสร็จจะปรุง
อย่างงี้
นะครับให้ปู่
เออ
เออที่เสียบ
เออ
ค่ะ
เอาพุกพุกเสียบ
พี่เสือจะปรุงเป็น
ออเดอร์ ออเดอร์อะ
อ่าใครมาก่อนก็
เน้น
ถ้วยแรกนะคะ
เอาเราก็
ถั่วงอก
ประเดิมนะคะ
เอาอันล่างก่อนใช่ไหม
ประเดิมป้าแตนก็จะทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ใช่ ใครมา เออแล้วก็
ให้ปู่
เอาใบ
องค์ปู่
เส้นเล็กบอก
ที่สับข้างล่างขึ้นมา
ก่อนนะคะ
ไม่เอาเส้นเปื่อยนะคะ เอากรึบกรึบ
เส้นนี้ไม่เปื่อยเส้นนี้เหนียวนุ่ม
เส้นของเราเหนียวนุ่ม
เหนียวทดลอง
เดี๋ยว
อืม
อ้าวไหนวะ
มันยกกระเตี๋ยวกันต่อไอ้ไอ้ต่อตู้
หือ อ๋อ
แต่ที่บ้านพร้อมไหม
ไม่บ้านพร้อมแล้วเหรอ
พร้อมผัดหมวกอย่างเดียว
ขาดหมวกใช่ไหม
หมวกเก็บผม
เราต้องทำหมวกเป็นสมพรปาก
เป็นโลโก้ของป้าเลย
เดี๋ยวเอาเนื้อให้เปรี้ยวเยอะๆก่อน
ผ้ากันเปื้อนสมพรปาก
ก็มันไม่อิ่ม
ก็ไม่เอาลูกชิ้นเอาเนื้อหมู
หมวกสมพรปาก
เออ
อย่างเดียวเยอะ
ผ้าปิดปากด้วย
น้ำพอตอนก็พอทั้งนั้นน่ะไม่เปลือง
นี่เดี๋ยวเลือดกระดุงกระเด็นใส่เราเราก็จะได้
ๆน้ำตกของใคร
หอมมากเลยอะน้ำมันร้อนลวกเนื้อ
ใช่
นิ่มๆไม่ไปหรือเปล่าเนี่ยเราขายชามเท่าไหร่นะสี่สิบใช่ไหม
ไม่เส้นมันจะ มันจะอืดขึ้นมา
โอ้จะอืดขึ้นมาไม่เป็นไรเปรี้ยวแค่มันจะอืดขึ้นมาอยู่
ใช่ค่ะตามตามร้านเขาใส่นิดเดียวเอง
นี่ไม่ใช่
หือ
ต้องเนื้อเยอะๆสิ
ไม่ใช่ พูดถึงว่าเส้น
เนื้อก็เนื้อ
มันต้องเนื้อเยอะๆสีเปรี้ยวออก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าเป็นแบบ
เส้น แอดเปรี้ยวสั่งแบบเพิ่มเนื้อเยอะ
ถั่วเราถั่วยังไม่ตำนะคะทุกคน
ๆ ตำแล้ว
ตำแล้วเหรอไหนถั่ว
เอาเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ตำแล้วเหรอคะจกคาครกเลยค่ะ
อืม
อย่าสั่ง
อืม
กล่องเราไปในกล่องเราเหรอ
เนื้อตำเสร็จ
มีน้ำใสเนี่ยน้ำตกน้ำใสมีไหม
อ้าว
อืม
ใช่ไหมคะ
อะ มี มีน้ำใสด้วย
มีน้ำใส
ไม่เอาไม่เอา
ใช่ไหมคะ?
น้ำตกใช่ไหมคะป้าแตน
ลูกชิ้น โอเคครบ
ก๋วยเตี๋ยวมีน้ำน้ำตกกับน้ำใสใช่ไหมคะมีแต่น้ำตกเหรอคะ
น้ำตกค่ะน้ำตก น้ำตก
น้ำสดยังไม่ได้ใส่ขวดเลย
นู่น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 
ค่ะเรียบร้อย
ใส่ยัง
นู่น
แล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเจาะยัง
ยังไม่เจาะ
มันต้องเจาะตรงนี้นะ
ใช่อย่างนี้ดีกว่ามั้ง
เทก่อนไหม
ฮะ
แบบนี้ดีกว่าแล้วก็เทใส่กระบอก
อะไรดีกว่าท่านี้อะไรเนี่ย มันจะเป็นนั่นไง
นี่แบบนี้
อื
เอาถุงมาปิดก็ได้ทำไม
ม อันนี้แบบน้ำตกนะคะ
เพราะว่าเห็นเขาร้านร้านร้านเขาทำเขาจะเจาะตรงกลางแล้วก็บีบจอกลงอะไรเงี้ย
เออ
น้ำน้อยนะน้ำ
อ๋อ
ถ้าให้ง่ายนะป้า
น้อยน้ำน้อย
น้ำแบบน้ำน้อยแบบเข้มข้นบ่
น้ำน้อย น้อยโพด
ใส่กาก็ได้นะ
อันนี้เรามาทรงแบบลูกค้าเรื่องมาก
เออเออสไตล์
อ๋อมาส่ง มาส่ง
สไตล์ลูกค้าเรื่องมาก
นานๆไม่ใช่อะไรนานนานๆได้สั่ง
ใส่เหยือกอะนะ
เออ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ที่
อะไรอะ
ที่บ้านเขาใส่กาแบบที่สบาย
ต้องให้เลือดเขา สุกก่อน
อ๋อ
โอ
นะ ถึงจะนั่นลงไป
เออกาก็ดีนะ พูดถึงกาเนาะก็
้
นานๆเราได้สั่งนะ
สะดวกดี
อืมน้ำตก
เนี่ย
อืม
ระดับไหน
นะดูน้ำตก
เปรี้ยวพอหรือเปล่า
พอแล้วพอแล้วคนไม่เน้นน้ำ
มันเน้นน้ำ
เอ่อแอดเปรี้ยวเขาชอบแบบขลุกขลิก
ไม่กินอะไรเลยไม่เน้นน้ำไม่เน้นอะไรเลย
ค่ะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวต้องชอบแบบ
เอาแล้วมันถือกล้องให้ป้าแล้วให้มันกินก่อนเพื่อนแล้วใครจะถือให้
อันนั่นแหละให้แอนถือ
อืม
ไอ้นี่มันขี้เกียจนะมันบอกอยากได้ก่อนเพื่อนนะ รอบหน้าเอ้าทางนี้
อ่าแอดเปรี้ยวรับด้วยค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วลูกค้า
หนูเส้นเล็กน้ำใสนะคะป้าแตน
อันนี้คือชามที่หนึ่ง
อ่าอ่าอ่าต่อไปชามที่สอง
ค่ะเส้นเล็ก
โอ้โ
ชามนี้มันน่า
น้ำใส
ห
กินกว่า
นะคะป้าแตน
ชามมันใหญ่ทุกคน
มันน่าทานมากเลยดู
ไม่ใช่
ออเดอร์ที่สองค่ะ
ลักษณะของเนื้อหมู
ค่ะ
ป้า
อันนี้ลักษณะคนสั่งเยอะมาก
ว่าจะมาเอาถ้วยแรกแอดมินแอดเปรี้ยวเอาไปแล้วนะคะ
ค่ะป้าออเดอร์ที่สอง
ชิ้นไม่
ค่ะ
ค่ะ
อันไหนคะอันไหน
สั่งเลยค่ะ
ที่สำคัญคือหอมมากๆเลยนะฮะ
เส้นเล็กนะคะ น้ำใสนะคะแตน
เล็กน้ำใส
น้ำซุปนะฮะโอ้ย
ค่ะ
เล็กน้ำใส
my god
แม่จะได้กินไหมเนี่ย หิวแล้วนะ
ฮะ
โอ้ยของพี่แนนน่ะ
ลูกชิ้นด้วยนะ
อืม
มันต้องมีที่คีบนะเราลืมที่คีบแล้วเราอ่ะ เอาช้อนให้ป้าหน่อยหนึ่งเราต้องตักลูกชิ้นหน่อย
ต้องไปซื้อที่คีบมาอันน่ะ
เออใช่เนาะต้องมีที่คีบ
อืม
คีบเป็นที่คีบ
คีบหมูคีบลูกชิ้นมันจะ
ใส่
น่าจะ
ได้ง่าย
ลูกชิ้นลงไป
น่าจะหลายคนอยู่เดี๋ยวใส่ลงไปเลยดีกว่า
ค่ะ
มันจะไม่พอ
อืม
ของค่อยมีแต่หัวไชเท้าค่ะ
อ่ะเป็นครั้งแรกนะ
อ้าว
เป็นการเปิดร้านครั้งแรกประเดิม
มีกินหัวไชเท้าเหรอเขาบอก
ถ้วยแรกนะของเอสเปรียวนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้หัวไชเท้าเปื่อย
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
มันก็เปื่อยแล้วตักให้
สวัสดีค่ะ
บางคนก็ไม่อยากกินแต่บางคนก็อยากได้ แต่หัวไชเท้าถ้าหากว่าให้ทุกคนหมดน่ะมันจะไม่พอ
สามอ่าเส้นแข็งแข็ง
ฮะ
ไม่ชอบเส้นอ่อน
เส้นแข็งไม่มี
อ้าวก็จุ่มแล้วก็เอาขึ้นไม่ต้องแช่
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องลวกเลยดีกว่า
ป้าเส้นแข็งมีอยู่นะใน
รู้
อ้าว
ตู้อ่ะ
ไอ้เปรี้ยวมันได้วางยังเนี่ย
เอานี่แหละ นี่แหละ แต่ว่าไม่แช่นาน
ไอ้ เป็นแน่ๆถือนั่นแน่
เหรอ
มือมันจะได้มุกปลากำไสแล้วเมื่อกี้
เส้นแข็งแข็ง
อยากกินเส้นแข็ง
ๆอืม
แบบไม่ต้องลวก
จุ่มแล้วก็เอาขึ้น
ๆป้าก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่ยากเลยไม่ต้องลวก
ไม่ต้องลวก เอาใส่ถ้วยแล้วก็ให้มัน
อ๋อ
เนี่ยปกติต้องมัด
อุ่นแน่น
เหรอ
ไว้นะความ
เพราะน้ำมันร้อนอยู่
ไม่ได้
อันนี้ของพี่นิดใช่ไหมเนี่ยเยอะมากนะพี่นิด
ค่ะ
แบบ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กกินเยอะ
ตามตามมาตรฐานถ้วยเลยนะเนี่ย
กินไม่หมดกลับไม่ให้กลับนะคะ
อ้าว
ยังอยู่ที่นี่
ประเดิม ประเดิมถ้วยแรกนะคะ มาอุดหนุนป้าแตนนะคะ
อืม
ของพ่อฟื้นจะมาสั่งทีหลังเขาบอกคิวมันยาว
ค่ะ
คิวมันยาวคิวมันยาว
ตำถั่ว
อันนี้จะไปส่งของก็เลย
ก็ยังเหลือ
โอ้นั่นแหละ เจ้าน่ะใช้เงินเก่งนะมันจะหมานทั้งวันละวันนี้น่ะ คนไหนที่ใช้เงินเก่งเลยแหกหมานนี่โอ้โห
มันสิมันมันเป็นมือเลยบ่
เบิดมือเลยค่ะบ่ได้ว่างเลยล่ะ
สร้างว่า น้ำใสไม่ใส่เลือด
นี่เด้ถ้วยแรก
ค่ะ ว่าจะมาเอาถ้วยแรกนะคะ ไม่ทันแอดเปรี้ยวนะคะ
อร่อยหมดทุก ทุกอย่าง
เปรี้ยวเอาไปแล้วนะคะ ถ้วยแรก
แอปเปิลแหกมันน่ะดีแล้วเขาใช้เงินเก่ง
อืมเห็นไหมคะ เอา
ใช้เงินเก่งนี่
มันเกี่ยวอะไรกับใช้เงินเก่ง
เอาแม่ค้าทุกคนน่ะคนไหนใช้เงินเก่งน่ะเขาจ้างด้วยนะ
ช่วยแม่มาช่วยแรก
ซื้อน่ะ จ้างยี่สิบบาทมาซื้อของค่อยก่อนเพื่อนเลย
ค่ะ
ฮะ
อืม
อืมถ้าคนไหนใช้เงินไม่เก่งนะเขาบอกว่าต่อคิวเลย
อยู่ในกล่องไปชนหรอก
สร้างว่าเนี่ย
จริงจีนเขาพูดอย่างนั้นนะ
แม่นบ่ยาย
อุ้ย
ก็มีเพื่อนเป็นจีนด้วย
เรียบร้อยค่ะของพี่นิด
อยู่นครน่ะ
ค่ะ
เยอะไหม
อร่อยมากเลย
ถ้วยที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นแอดมินเปรี้ยวที่เอาถ้วยที่สองนี่ผู้ใดวะ
อร่อยเลย รสชาติเป็นยังไงคะ กลมกล่อม
โอ้นางลำสรศรีนะครับ
เราเคยกินที่ไหนไหมแบบนี้
ของเสือพิเศษ
รสชาติ
ถ้วยที่สามนี่
ของหิวแรงนะฮะ
ไม่เคย ไม่มี
แอดมินแนนนะครับ
แม่ก็ถ่ายแม่กินด้วย
ป้าคำใส
เสือหอม
โอ้ป้าคำใสถ้วยที่สี่แอดมิน
นะฮะ ไม่ไม่เอาน้ำ
แล้วก็จะมีผักข้างเคียง
แนน ถ้วยที่ห้าได้เนาะนี่เนาะ
ให้
ถ้วยแบบนี้
กินด้วย
แม่น
เดี๋ยว
ถ้วยที่ห้า
เอ่อพี่เสือก็จะ
ข้าพเจ้าเอง
ผักหนึ่งถาดนี่คนเดียวเลยนะครับผมนะฮะ
นะ